สารซัลเฟตภัยร้ายใกล้ตัวที่คนผมหยิกไม่ควรมองข้าม ซัลเฟตคือสารเคมีที่เป็นตัวช่วยทำให้เกิดฟองในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด เช่น โฟมล้างหน้า สบู่ แล้วก็ยาสระผม คุณเคยเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาที่เราสระผมเนี่ยชอบใช้ยาสระผมยี่ห้อไหนก็ได้ ขอให้มีฟองเยอะๆ เพราะคุณคิดไปเองว่ายิ่งฟองเยอะยิ่งทำให้ผมและหนังศีรษะของคุณสะอาด มันก็เหมือนกับเวลาที่เราซักผ้านั่นเลยค่ะ ก็ใส่เข้าไปสิคะ ผงซักฟอก ใส่เข้าไปเยอะๆ เพราะเรามีความรู้สึกว่ายิ่งใส่เยอะ ยิ่งทำให้เกิดฟอง ยิ่งฟองเยอะ ผ้าของเราก็ยิ่งสะอาด แต่จริงๆแล้วคุณรู้ไหมคะว่านั่นคือความเชื่อที่ผิดๆ เพราะเจ้าตัวฟองที่อยู่ในยาสระผมจะให้ผลร้ายมากกว่าผลดี เพราะตัวสารซัลเฟตเนี่ยนอกจากจะเป็นตัวทำความสะอาดแล้ว ยังเป็นตัวหลักที่เข้าไปชะล้างความชุ่มชื้น และน้ำมันตามธรรมชาติที่อยู่บนหนังศีรษะของคุณทำให้ผมของคุณแห้ง ชี้ฟู และยังส่งผลไปถึงหนังศีรษะของคุณ เมื่อหนังศีรษะของคุณขาดความชุ่มชื้น ก็จะทำให้รากผมของคุณเปราะบาง และเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมคุณหลุดร่วงง่าย โดยเฉพาะผู้ที่มีหนังศีรษะบอบบาง จะสังเกตได้ว่าบางครั้งหลังจากที่คุณสระผม คุณจะมีความรู้สึกว่าหนังศีรษะของคุณเนี่ยแห้ง คัน และนั่นก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งของการทำให้เกิดรังแค เจ้าตัวสารซัลเฟตเนี่ยมักถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมประเภทเครื่องสำอาง เพราะว่าราคาถูก ณ ตอนนี้เพื่อนๆพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมหนังศีรษะของเพื่อนๆเนี่ยแห้งกระด้าง และผมของคุณก็ชี้ฟู ครั้งหน้าเวลาที่คุณจะเลือกใช้ยาสระผม อย่าลืมดูที่ฉลากและสังเกตให้ดีๆนะคะว่ายาสระผมที่คุณจะซื้อใช้ในขวดต่อไปมีสารซัลเฟตหรือเปล่า สำหรับตัวสาเลิกใช้ยาสระผมที่มีสารซัลเฟตแล้วค่ะ สาหันมาใช้ยาสระผมที่มีส่วนผสมของออร์แกนิก ไม่มีซัลเฟต ไม่มีพาราบีน ไม่มีซิลิโคน ไม่มีสารเคมีที่จะเป็นตัวกลางมาชะล้าง ความชุ่มชื้นที่อยู่ในผมและหนังศีรษะของคุณ อย่างยาสระผมของ GS Moisture ที่สาใช้อยู่เป็นประจำ เป็นยาสระผมที่มีส่วนผสมของออร์แกนิก ไม่มีซัลเฟต ไม่มีพาราบีน ไม่มีซิลิโคน เป็นยาสระผมที่เหมาะกับทุกสภาพผม โดยเฉพาะคนผมหยิก ถ้าคุณสนใจในผลิตภัณฑ์ติดต่อสาได้โดยตรงนะคะ เพราะตอนนี้ยาสระผมของ GS Moisture ยังไม่มีวางขายที่ประเทศไทยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ และสาจะนำเคล็ดลับวิธีการดูแลรักษาผมหยิกมาให้เพื่อนๆอีกค่ะ